ครับผมสวัสดีครับ ครับก็ สวัสดีนะครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ มา โรงพยาบาลครับ มาทำ วัคซีนนะครับ ฉีดแอสตร้านะครับ วันนี้ เข็มแรกนะครับ ก็ ดูคนที่มา รอฉีดนะครับ คนมารอฉีดก็ค่อนข้าง จะเยอะอยู่นะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านนะครับ ก็ ลงทะเบียนนะครับ มีการลงทะเบียน เข้าทำวัคซีนนะครับ เดี๋ยวจะพยายามปรับแสงให้นะครับ ก็นี่ครับ ทะเบียนคัดกรองซักประวัตินะครับ เสร็จจากตรงนี้ก็จะมาตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่รอทำการ ฉีดวัคซีนนะครับ จุดนี้ เดี๋ยวบ่าวพลจะอัปเดตนะครับ อาการนะครับ หลังจากฉีดแอสตร้าแล้วเป็นยังไงนะครับ จุดฉีดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว บ่าวพลรอ ซักประวัติก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันอีกทีนึงครับ ครับตอนนี้ก็ เข้าสู่ขั้นตอนนะครับ การรอนะครับ เตรียมเข้าฉีดนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ
รอคิว รอคิว
รอคิวครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่ฉีดแล้วนะครับ ครับก็ทำการ
ตามคิวนะคะตามคิวเนาะห้ามลัดคิวกันนะคะเพราะยาเนี่ย
ฉีดนะครับ วัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจะมีหมายเลขขวดวัคซีนหมายเลข lot number พวกนี้นะคะ เราต้องดูให้ละเอียดและชัดเจนนะคะ
ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงที่ นั่งพักนะครับ รอสังเกตอาการนะครับ
ลงหมด มาสสค่ะ มาเชิญนะคะต่อเลยคุณจิรายุทธแสนอุบลค่ะ
ครับ ก็เราสังเกตอาการอยู่นะครับตอนนี้ ก็หลายๆคนนะครับ ก็ปกติดีนะครับ
อายุเท่าไหร่บ้าง
ปกติดีนะครับ การทำวัคซีน
มาด่วน
นะครับแอสตร้าเซเนก้านะครับเข็มแรกนะครับ
คุณประดิษฐ์จำปาศรี เอาหมดแจ้งข่าวก่อน
เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ หลังจากพักสังเกตอาการ30 นาทีนะครับว่าเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ
ข้างเคียงเยอะบางคนอาจจะมีอาการข้างเคียงน้อยนะคะ
ก็เป็นการให้ข้อมูลนะครับ
อาการข้างเคียงที่พบส่วนใหญ่ก็จะมีเจ็บที่ฉีดนะคะเจ็บบริเวณที่ฉีดที่แขนที่เราฉีดนะคะมันก็ปกติก็อาจจะ
กับทางเจ้าหน้าที่นะครับให้ข้อมูลกับทางผู้รับบริการนะครับ
บวมแดงร้อนประมาณ 2-3 วันก็หายนะคะเนาะให้กินยาพาราได้นะคะกินยาพาราได้ซ้ำได้ทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีอาการปวดหัวอ่อนเพลียอย่างเงี้ยปวดหัวก็เป็นอาการปกติของการ มีอาการไข้พวกนี้นะคะแต่ถ้าปวดหัวเยอะอย่างเงี้ยเราต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะปวดหัวอ่อนเพลียเยอะอย่างเงี้ย ต้องรีบมาอาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะเนาะปวดกล้ามเนื้อขั้นเนื้อขั้นตัวพวกเนี้ยก็อาจจะมีบ้างนะคะ บางคนเนาะมีไข้หนาวสั่นพวกเนี้ยถ้ามีไข้กินยาพาราได้แต่ถ้า ไม่ดีขึ้นก็ให้รีบมาพบแพทย์นะคะเนาะบางคนอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนก็มีได้นะคะคลื่นไส้อาเจียนครับ หรือว่าเวียนหัวเบื่ออาหารพวกนี้ท้องเสียพวกนี้แต่ถ้าบางคนถ้ามีเหงื่อออกมากหรือว่า มีการหมดสติใจสั่นอย่างเงี้ยตาพร่ามัวให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะเนาะแล้วก็แจ้งว่าเราเพิ่งฉีดได้รับวัคซีนมาวันนี้นะคะ อันนี้เป็นใบนัดนะคะเป็นใบนัดนัดฉีดครั้งที่2นี้วันที่1ตุลานะคะ1ตุลาเราต้องมาฉีดตามนัดตรงที่โรงพยาบาลนิคมน้ำอูนนะคะเวลาเดิมเนาะช่วงเช้านะคะเนาะให้นำใบนัดมาด้วยนะคะเพราะว่าถ้าฉีดครบ2เข็มแล้วเราก็จะมีใบเขาเรียกว่าใบประกาศ ใบสื่อ บอกว่าเราฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะคะใบนี้ให้เราเก็บไว้หรือบางคนอาจทำหายหรือถ่ายที่โทรศัพท์ก็ได้นะคะเนาะ คนแรก
ครับก็ครบ กำหนดเวลานะครับ30 นาทีนะครับ ก็มีใบนัดนะครับ เอาไว้กันแล้วล่ะ
และ
นั่นล่ะ ก็ไม่มีอาการอะไรนะครับก็ปกติดีนะครับ ก็รอ เข็ม2นะครับเข็ม2อีกทีก็วันที่นะครับ1 ตุลานะครับ เดี๋ยวเราก็คอยดู อาการกันอีกทีหนึ่งนะครับ คอยดูคอยสังเกตกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีพรุ่งนี้นะครับว่า หลังจากฉีด แอสตร้าเซเนก้าเข็มแรกแล้วอาการเป็นยังไง ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตาม ช่องบ่าวพลคนสกลนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆให้กับบ่าวพลกันด้วยนะครับ ก็มี คนหลายพื้นที่นะครับ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็รู้สึกว่ามีมาจากต่างจังหวัดก็มีนะครับ ที่มาขอรับวัคซีนนะครับที่เป็น วัคซีนแอสตร้านะครับ เพราะว่า บางพื้นที่นะครับวัคซีน ไม่เพียงพอนะครับ แต่พื้นที่ของอำเภอนิคมเรา อาจจะเป็นเพราะว่าประชากร ในตัวอำเภอเรา ไม่เยอะด้วยนะครับก็มีบางคนที่ยังไม่พร้อมที่จะฉีดด้วยนะครับ ก็เลย ทำให้ มีคนนอกพื้นที่นะครับมีโอกาส ที่เข้าถึงวัคซีนนะครับที่จะรับวัคซีน ก็เลยเดินทางมานะครับ ติดต่อนะครับติดต่อมาเดินทางมานะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเดินทางเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ติดต่อก่อนนะครับเพราะว่ามัน เพื่อความปลอดภัยเนาะช่วงนี้โควิดก็ค่อนข้างจะระบาด ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คง ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงจะขอจบคลิปนะครับในการ ฉีดวัคซีนนะครับแอสตร้า เซเนกานะครับเข็มแรกก่อนนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยมาอัปเดตอาการ หลังจากฉีดว่ามีอาการอะไรบ้างนะครับมีป่วยไหมมี เจ็บเนื้อเจ็บตัวไหมนะครับเดี๋ยว จะอัปเดตให้ ฟังให้ชมกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ